อ้าวสวัสดี ตอนนี้ก็มาตอนที่2นะ ตอนที่2ต่อจากคราวที่แล้ว มาเรียนรู้เรื่องการทำเรือไฟเบอร์จากอาจารย์ประจวบ นะ ก็ไม่รู้นะก็ อาศัยความ ก็ทำงานประเภทนี้มาประมาณ ปีนี้ก็ปีที่15ปีที่15นะ ตั้งแต่ทำมา ปีที่15นะล้มลุกคลุกคลาน มาตลอด คือพูดง่ายๆว่า ฝ่าจะเรียนรู้ เรียกว่าทำกัน เหมือนกับ ออกจากบริษัทเลยก็ล้มลุกคลุกคลานมามากมายนะ คือ มันเสียหายเยอะ ไอ้คำว่าเสียหายเยอะเนี่ยคือเรียกพูดง่ายๆลองผิดลองถูกนะ ลองจนได้ว่าไม่ต้องเสียละไม่ต้องเสียอะไรเลย ก็มีบ้างบางทีผสมไปแล้วเวลาจะเล พอเลไปหน่อยเอาแขกมา เพื่อนฝูงมา เจ้าของงานมานั่งคุยไปคุยมาอ้าวไอ้ที่ผสมไว้ลืมแข็งเป้งไปแล้วต้องทิ้งนี่เนี่ยอันนี้ต้องระวังข้อนี้ครับ ต้องระวังข้อนี้ ในเรื่องการทำหลายๆอย่าง มันเป็นเรื่องงาน ท้าทายความสามารถของแต่ละคนนะ ถ้ามีใจรักแล้วก็ไม่ยาก ถ้าเรามีใจรักก็ไม่ยาก ก็ อาจารย์จวบก็ พูดกันตรงๆว่าไม่ได้มาคิดกระตุ้งกระตังอะไรที่สอนเนี่ยไม่ได้คิดกระตุ้งกระตัง เพราะบางคนก็มาถาม สูตรบ่อยๆอาจารย์ไอ้นั่นทำยังไงไอ้นี่ทำยังไง บอกอ้าวงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็น YouTube เลย นะไม่ต้องมาถามกันบ่อยนะ ถามกันบ่อย ไปไหนก็สอนแล้วสอนเรือสอนทำเรือไฟเบอร์แล้วไง ทำเรือสปีดโบ๊ทแล้วทำเรือไม้มาแล้ว ก็ทำดูเพราะว่า กันจริงๆแล้วอาชีพนี้ เรือเนี่ย มันเป็นงานคู่โลก คู่กับโลกโลกแตกสลายมันก็คงจะไปด้วยแตกไปด้วยนะ ตราบใดที่โลกยังคงหมุนเวียนอยู่หมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่เงี้ยงานตัวนี้จะไม่มีหมดสูญสลายไปจากไอ้วงการ ครับ ยกเว้นว่า ทำแล้ว มันอุปสรรคมันมีมากมายว่าจริงๆแล้วอุปสรรคของการทำเรือไฟเบอร์มันมีเยอะ มีมากมาย เราเรียนรู้คนเดียว ในอู่เราเรียนรู้เราชำนาญอยู่คนเดียว แต่ไม่สามารถที่ คือพูดกันง่ายๆว่าเรามีลูกน้องสักคนหนึ่ง หรือสองคนแต่ว่า ยังไม่ชำนาญงาน ดีเท่าไหร่ เพราะนั้นเราต้องควบคุมอยู่ตลอด นี่แหละเธอเป็นปัญหามาอยู่ตรงนี้ เวลาละการผสมอะไรต่ออะไรเนี่ยมันพอพลาดไปปั๊บเสียเลยทิ้งเลย พอพลาดไปแล้วก็ <laughs> เรซินนี่ ถังหนึ่งเป็นหมื่นๆเนะเป็นหมื่น เป็นหมื่นถังเป็นหมื่นกะลอนก็เป็น หลายร้อยนะกะลอนก็หลายร้อย ไฟไอแผ่นใยแก้วเป็นตารางเมตรอีกโอ้โห แต่หลายหลายอย่างนะทีนี้ว่าเราก็มีคนอยากเรียนรู้อีกอ่ะ ก็ โอเคอาจารย์จวบก็จะสอนให้นะ แต่ทำไปแล้วก็ต้องมีมันก็อยู่ในความ มาอยู่ในความเอาใจใส่ แล้วก็ไปเพิ่มเติมความรู้เอาอยู่ด้วยความชำนาญเอาแต่เนี่ยอาจารย์จวบก็จะให้ไปในลักษณะเบื้องต้น คือก็ผิดพลาดยากนะแต่ทำตามตรงนี้ไปผิดพลาดยากเอามาทำมาดูนั้นต่อนะ มาดูนั้นต่อ เมื่อวานนี้ก็คุยกันถึงเรื่องนี้ตรงนี้อะซิโทนแล้วล้างมือ ไว้ล้างมือตัวนี้ล้างแปรงล้างมืออะไรอะซิโทนตัวนี้ สำหรับล้างมือล้างแปรง ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็เริ่ม ทีนี้จะมาคุยกันเรื่องก่อนว่า เราจะเริ่ม เราจะเริ่ม ทำละจะเริ่มจะทำละ เราเริ่มจะเริ่มทำการเตรียมการนะคืออะไร การเตรียมการก็เรียกว่าการเตรียมการ ทุกสิ่งอย่างต้องเตรียมการให้หมดนะ ต้องเตรียมการให้หมดถ้าเราไม่เตรียมการแล้วไปมัวไป พอเริ่มทำแล้วไอ้นู่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ต้องวิ่งหาเรียบร้อยนะ เรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยไอ้คำว่าเรียบร้อยหมายว่า หมายความเจ๊งหมด <laughs> มันจะแข็งเราไม่ทันมัน อ้าวเครื่องมือสำหรับเตรียมการในการทำงานเรซิน หนึ่งลูกกลิ้ง แล้วแต่นะทำถนัดใครจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่ สองแปรง สามขันพลาสติก นี่ 4หลอดดูดน้ำยา 5ไม้พาย คนน้ำยา อันนี้ทำเองก็ได้อันนี้ขี้เกียจวาดแล้วก็เอาเรื่องทำเองก็ได้ ไอ้ไม้ อะไรไม้เอา ลูกหมูปัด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 อันนี้มันแบน ก็แค่นั้นไม่ต้องไปเสียต้องมาตังซื้อไม้แบนเยอะแยะไปนะ คัตเตอร์นี่คัตเตอร์ขาดไม่ได้ ลูกหมู หินเจียกระดาษทรายแผ่น อันนี้ ขาดไม่ได้เลยนะ เราจะเตรียมการยังไงนี่เดี๋ยวมีเราเตรียมการแล้วนะ เราจะเตรียมการออกมาแล้วอย่างนี้ อย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็ เริ่มก่อนว่า เราจะไปทำยังไงตอนนี้ นะ ปิดเบิร์ดเดี๋ยวต้องค่อยๆไป ปิดเบิร์ด นะ งงแล้วไว้ที่ไหนวะ ไม่ใช่แล้ว โอ้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ อ้าว นี่เราจะมาพูดถึงไอ ตัวนี้ ตัวที่ เราจะทำงาน ตัวนี้ทำงานตัวนี้เรารู้อะไรไหมเนี่ย ว่า ตัวเนี้ยคือแบบแล้วเป็นโมขึ้นมาแล้วเป็นโมขึ้นมาแล้วเราจะเล นี่คือเรียกว่าโมอ้าวตอนนี้มันข้ามขั้นตอนไงไม่เอา ฮะมันข้ามมันขั้นตอน เราก็จะไปเอาใหม่เอาขั้นตอน เอาตรงไม้เปล่าๆเลยนะตรงเรือเปล่าๆก่อน อ้าว สมมุติว่า เราจะทำให้ เช่นอย่างเงี้ยไอ เนี่ยพื้นอะไรเนี่ยมันจะต้องเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้เรซินทั้งนั้นอ่ะเนี่ยเรซินป่าแล้วนั่นอ่ะเนี่ยนะเรซินป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นขั้นตอนก่อนว่าเนี่ยเป็นเรซินทั้งนั้นอ่ะ นะ นี่ อ้าวอะไรแบบ9 นาทีก็ไปแล้วเอ้ยนั่นเนี่ยสิ้นเดี๋ยวจะบอกไว้ฟังว่ามันจะทำยังไงผู้เรซินแต่นี้เดี๋ยวว่าจะคุยกันเรื่องว่าขึ้นโมก่อนเราขึ้นโมเรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงเริ่มต้นนะสงสัยจะต้องตอนหน้าอีกแล้วเนี่ยโอ้ยมันไวเหลือเกินนะตอนหน้าครับ